สวัสดีค่ะน้องๆ วันนี้น้องบีมทำอะไรลูก น้องบีมมันจะมารีวิวอะไรครับ
มาเรียก็ตาแล้ว
<laughs> รถของเล่นไปซื้อมาจากเซเว่นนั่นเนี่ยเท่าไหร่นะวันนั้นซื้อมา
17 บาท
17 บาทความจริงข้างในอ่ะมันมีช็อกโกแลตเป็นเหมือน M&M แหละ แต่น้องบีมอ่ะเขาทนไม่ไหวเขาแกะกินไปก่อนปาบาทก็เลยให้เขากินไปอันนี้เอา มาร์ชเมลโล่มาใส่แทน
ใน
มาร์ชเมลโล่รสช็อกโกแลต
<laughs> รถบรรทุกข้างหน้านี่เปิดได้นะเขาเอาไว้ใส่ขนม
เปิดได้ ก็ดูแข็งแรงดีนะ17 บาท เป็นรถปูน
นี่ล้อ แข็งแรง
เดี๋ยวแกะนมให้บีมกิน
อันนี้เซเว่นก็มีนะของเล่นไม่ถึง20 บาท
ใช่
สำหรับเด็กๆใช่ไหมครับ
ของเล่นถูกๆก็มีอันเนี้ยบางทีของเล่นเซเว่นบางชิ้นแพงไปก็มีอันนี้20 บาท
นี้ไม่เกิน20ได้รถ อ่ะ อุ้ย
<laughs> ดูให้บีมกินไหม <laughs> เป็นไงบีม <laughs> มัดเมลโล่รสช็อกโกแลต ไหนให้เพื่อนดูไส้นะดิอร่อยไหม โอ้ กินใหญ่เลยอร่อยปะ
เป็นช็อกโกแลตเนี่ยชอบมาก
เอาเล่นรถให้เพื่อนๆดูด้วยรถเล่นยังไงบีม
นี่รถบรรทุกอะไรครับลูก รถขนปูน
เต็มปากอยู่พูดไม่ได้
โอ้ มันดีมาก
รถแข็งแรงดีนะล้อลื่นด้วย รถปูน
ไต่แขนได้ไหม
เนี่ยข้างหน้าเปิดได้ถ้าเกิดว่าน้องๆจะเอาขนมอะไรไปใส่ก็ เปิดออกมาเอาขนมใส่ได้
เอาขนม
ขนมใส่ได้หมดแล้วบีมมีอันเดียว
อันเดียว
มีอันเดียวกินบีมกินหมดไปแล้วอะ
เอา
เอาอีกเหรอ
อีก
อีกเดี๋ยวป้าลงไปเอาให้
อร่อยอ่ะ
น้องบีมกินหมดไปแล้วอันหนึ่งร้องจะกินต่อเอาเดี๋ยวแกะให้กินต่ออีกอันหนึ่ง
แกะกิน
ดูทับเม็ดเมโล่ด้วยนะ
ให้ป๊าให้บีม
อยากกิน
ป๊าให้บีมรีวิวรถของเล่นไม่ใช่มารีวิวกินขนม
มาเลยเป็นกินขนมอ่ะ
มารีวิวกินขนมอ่ะ หมดแล้วนะเหลืออันสุดท้ายแล้วกินเสร็จเดี๋ยวก็ต้องไปแปรงฟันด้วยนะ อร่อยไหม <laughs> โอเคสำหรับคลิปนี้
ต้องลาน้องๆไปก่อน
น้องบีมก็ต้องลาไปก่อน อย่าลืมกดติดตามช่องน้องบีมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะ
บ๊ายบายครับน้องบีม
บีมสวัสดีครับบ๊ายบายเพื่อนๆเลยบ๊ายบายเลย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายเพื่อนๆยัง
บ๊ายบาย
เล่นรถโชว์ด้วยเล่นรถโชว์ก่อนอ่ะ อ้าวรถตกไปเลย